สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เจอกับคุณครูสาวิยะ การีนา ในรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านกูวิง อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ย เราจะมาเรียนเรื่องพุทธสาวกนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของพุทธสาวก 2. นักเรียนสามารถวิเคราะห์คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของพุทธสาวกนะคะ 3. นักเรียนสามารถเห็นความสำคัญในการนำคุณธรรมและข้อคิดที่ได้จากการศึกษาพุทธสาวกนะคะ ไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวัน ต่อไปคุณครูให้นักเรียนดูภาพสองภาพนี้ มีภาพอะไรคะ พระสงฆ์กับเณรใช่ไหมคะ ซึ่งครูให้นักเรียนดูรูปนี้ก็คือจะมีเรื่องราวของชายหญิงคนหนึ่ง เศรษฐีคนหนึ่งนะคะ สองสามีภรรยานะคะ ได้เสียมาพัด ซึ่งภรรยาได้เสียชีวิตก็มีการเผา แล้วส่วนท้องไฟไม่กินอะไรนะ มันหมายความว่าไหม้หมดเลย ส่วนท้องไม่ไหม้ ส่วนลูกนั้นยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งลูกของเขามีพราหมณ์ มีหมอดูหรือว่าหมอเขาเรียกอะไรนะคะ มาทำนายว่าเด็กคนนี้จะเป็นคนมีบุญใช่ไหมคะ ต่อไปพอครบอายุ 7 ขวบ เด็กน้อยคนนี้ก็บวชใช่ไหมคะ พอบวชเสร็จก็บวชไปเป็นเณรใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะ ท้ายคลิปของครูเดี๋ยวครูจะเพิ่มวิดีโอการเป็นเรื่องราวของพุทธสาวกนะคะ อันนี้เป็นผู้ยากไร้นะคะ ไปเจอเณรใช่ไหมคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนดูรูปนี้ก็คือตอนที่ว่าพุทธสาวกอะไปบำเพ็ญธรรมในป่านะคะ นี่ครูให้นักเรียนดูรูปก่อน ต่อไปนะคะ รูปนี้ตอนที่ว่า รูปนี้ก็คือรูปสุดท้ายเป็นตอนที่โจรกลับตัว อยากเป็นคนดีก็คือบวช อันนี้รูปโจรบวช เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูในคลิปนะคะ เดี๋ยวครูจะส่ง หลังจากคลิปวิดีโอนี้ก็ครูจะส่งท้ายนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะให้นักเรียนดูใบงานก่อนนะคะ ใบงานนี้พอนักเรียน ครูอธิบายใบงานแล้วก็นักเรียนก็ไปดูคลิป นักเรียนจะเข้าใจเลยนะคะ ใบงานที่ 3 เรื่องพุทธสาวก หรือว่าสามเณรสังกิจจะ ก็คือชื่อของเด็กที่คลอดเมื่อกี้ สามเณรสังกิจจะนะคะ ใบงานหนึ่งใบนี้ครูได้แจกให้นักเรียนแล้วใช่ไหมคะ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง โอเค มาเลยค่ะ ใบงานมีแค่สามหัวข้อนะคะ พุทธสาวกคือ เมื่อกี้คุณครูก็ได้อธิบายแล้วคืออะไร เมื่อกี้มีแล้วในคลิปข้างบนใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถสต็อปแล้วก็มาเขียนได้นะคะ โอเค วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่กับคุณครูซาวิยะนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งคลิปท้ายนะคะ นิทานของพุทธสาวกนะคะ โอเค สวัสดีจ้า